ค่ะอีกหนึ่งสมุนไพรนะคะก็มีความสำคัญไม่แพ้กับสมุนไพรอื่นๆเลยนะคะนั่นก็คือ รากเจตมูลเพลิงแดงนะคะซึ่งจะใช้รากเจตมูลเพลิงแดงเนี่ย ผสมผสานในสมุนไพรตำรับยาอื่นๆด้วยนะคะซึ่งในเจตมูลเพลิงแดงเนี่ยรากก็จะมีรสร้อนนะคะเป็นยาบำรุงไฟธาตุนะคะขับลมในลำไส้แล้วก็กระเพาะอาหารนะคะให้ผายเรอนะคะ ก็จะผสมกับสมุนไพรอื่นๆนะคะเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายนะคะเจตมูลเพลิงแดงนะคะรากก็จะมีรสร้อนนะคะรากเนี่ยจะเป็นแท่งค่อนข้างกลมนะคะโค้ง คดไปมานะคะสีน้ำตาลดำนะคะขนาดความยาว สี่ถึงสิบ เซนติเมตรแล้วก็ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ เรื่องสมุนไพรไว้ใจ MOR KOOK นะคะ